สวัสดีครับก็วันนี้เราไปเอาหัวอาหารกันนะครับผม ปกติเอา NMAX มาแบกครับ NMAX ยังไม่เสร็จสักที ก็เลย เอามาแบกก่อนเนาะไม่ค่อยอยากผ่านตรงนี้เท่าไหร่หรอกยังไม่มีป้าย ไม่รู้จะได้ตอนไหน ก็เขาบอกว่าอย่างช้าก็2 เดือนนะครับผม ชึบชึบ มีไหมวันนี้มีคนยืนไหม โอ้วันนี้ไม่มีคนยืนนะ เราจะมาลองเอา NMAX แบกหัวเอ้ยไม่ใช่ XMAX แบกหัวหายกันนะครับ ฟิลจะประมาณไหนนะ อันนี้ก็คือแบบเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรเลย มีแค่แบบเก็บสวยอย่างเดียวก็คือเก็บพวกไล่หนึ่งไล่น็อตไล่ ของแต่งบางชิ้นบางอันนะครับ มาถึงร้านละ